สวัสดีค่ะ วันนี้บวรกิติ์มอเตอร์เซลส์มี Yamaha Value Content ดีๆมาฝากอีกครั้งค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงการใช้บริการหลังการขายและการใช้อะไหล่แท้ของ Yamaha ค่ะ ที่บวรกิติ์มอเตอร์เซลส์มีทีมของเราผ่านการอบรมมาตรฐานจาก Yamaha พร้อมตรวจเช็ครถอย่างละเอียดทุกจุด เพื่อให้รถของคุณทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ การใช้อะไหล่แท้ Yamaha เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้รถคุณใช้งานได้ทนทานและปลอดภัย อะไหล่แท้ผลิตตามมาตรฐานโรงงาน ถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับรถคุณโดยเฉพาะ ช่วยยืดอายุการใช้งานและลดความเสี่ยงในการเกิดปัญหาต่างๆ บนท้องถนน อยากให้รถของคุณอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมทุกการเดินทาง มาใช้บริการหลังการขายของบริษัทบวรกิติ์มอเตอร์เซลส์ได้นะคะ และอย่าลืมกด Follow และ Save คลิปวิดีโอนี้ไว้เพื่อเป็นข้อมูลในอนาคตนะคะ เติมเต็มประสบการณ์การขับขี่ บวรกิติ์มอเตอร์เซลส์ Yamaha Value Content